สวัสดีค่ะ พี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์ค่ะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายวันของ วัน อาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่พี่วิบูเช็คเทียน กดหัวใจให้กับคลิปนี้ คอมเมนต์คลิปนี้ กดบันทึกเซฟนี้แล้วแชร์ออกไปนะคะ อ่ะ เรามาดูดวง ของคนวันอาทิตย์ค่ะ คนโสด มีเดินทางไกล มีโอกาสพบเจอ คนถูกใจ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสได้พบเจอต่างชาติ หรือคน ราชการนะคะ คนคุยกันมีโอกาส ตกลง เป็นแฟนกันนะคะ คนมีคู่มีโอกาส มีโอกาสตัด ตกลงแต่งงานกันนะคะ แล้วก็ มีโอกาสไปท่องเที่ยว ไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศ ส่วนคนมีคู่บางคนอาจจะ ตกลง หย่ากันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะตกลงกันได้ด้วยดีหย่ากันนะคะ หรือบางคนสรุปกันว่าเราจะซื้อบ้าน ต่อเติมบ้าน ส่วนคนเลิกกันมีโอกาสคืนดีนะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ คนโสด อ่า ระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในวันนี้ ตั้งสติให้ดีๆ แล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน แต่ถ้าใช้สติดีๆ ก็จะผ่านไปได้ แล้วก็บางคน อาจจะต้อง โดยเฉพาะผู้หญิงรักใครชอบใครต้องเป็นฝ่ายรุกนะคะ แต่รุกด้วยแบบว่ามีชั้นเชิงนิดนึงนะ อ่า ส่วนผู้ชาย ส่วนคุณผู้ชายก็อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาจีบนะคะ คนคุย อ่า อาจจะมีคนเข้ามา แย่งแฟน แย่งคนคุยของคุณ คือมีคนคุยอื่นมาชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีอาจจะโดน ละลานว่า เอ้ย แฟนฉัน เธอยุ่งกับแฟนฉันทำไม อะไรอย่างนี้ คนมีคู่ คนมีคู่ ระวังอารมณ์เสียทะเลาะกันกับแฟนนะคะ แต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลก็จะผ่านไปได้ด้วยดี บางคนความสัมพันธ์ก็จะมีผู้หญิงเข้ามาแทรก จับได้มีแฟนนอกใจนะคะ แต่ถ้าคุยกันดีๆ เขาก็อาจจะเลิกกับมือที่สามได้ ส่วนคน เลิกกัน ก็มีโอกาส ทักเข้ามา แต่ว่าจะคืนดีกันไหม คุยกันด้วยเหตุผลแล้วอาจจะ ผ่านไปได้ด้วยดี ก็คืออาจจะกลับมาคบกันได้ด้วยดีนะคะ แต่ระวังการทะเลาะกันนะ สำหรับคนที่คุยกันไม่ได้อะ คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร คนโสด มีโอกาส พบเจอคนถูกใจนะคะ มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ อาจสานสัมพันธ์กันได้ แต่ให้ระวังว่าเขามีแฟนแล้วนะ คนคุยอาจจะตกลงเปิดเผยสถานะว่าเป็นแฟนกัน นะแต่ อาจจะพบเจอว่าเขามีคู่ของเขาหรือมีคนอื่นเข้ามาบอกว่า เขามีแฟนแล้วนะ แล้วก็คนมีคู่คนมีคู่ อาจจะ วางแผนแต่งงานกันหรือว่า ขออนุญาตแฟนไปทำศัลยกรรมหรืออาจจะพากันไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ท่องเที่ยวสถานบันเทิงดู ตลกดูดนตรีอะไรต่างๆตรงนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาในสัมพันธ์อยู่บ้างทักทายนะ คนเลิกกันนะคะคนเลิกกันมีโอกาสกลับมาคืนดี กันนะคะ คนวันพุธนะคะโสด โสดก็มีโอกาสมีคนมีศีลธรรมมีความจริงใจมีคนอายุมากเข้ามาเข้ามาจีบมาทักทายนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รักคนที่มีศีลอ่ะวันนี้ก็จะได้ตามใจ หรือถ้าคุณไปไหว้พระคุณมีโอกาสพบเจอคนถูกใจอาจจะมีติดต่อทักทาย จีบกันนะคะคนคุยถ้าคุณจริงใจต่อกันตกลงกันแล้ว มองคุยกันสักพักแล้วเห็นว่ามันโอเคดู ใช้ได้ก็มีโอกาสขอเป็นแฟนกันได้นะ ส่วนคนมีคู่นะคะอาจจะชวนกันไปวัด อาจจะชวนกันไปวัดแล้วก็อาจจะไม่ได้ได้พระค่ะได้มีคนชวนทำบุญนะคะ หรืออาจไปท่องเที่ยวกัน แล้วก็ให้ระวังในความสัมพันธ์นี้ ก็มีโอกาสที่คนอื่นจะเข้ามาจีบ คุณจีบคนรักของคุณส่วนคนเลิกกันมีโอกาสคืนดีถ้ายังห่วงใยใส่ใจกันก็กลับมาคืนดีกันดีกว่าแบบนี้นะ คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัส คนโสดอาจจะมีคนทักทายมามาจีบแต่ให้ระวังเขาอาจจะมาหลอกนะคะอาจจะมาหลอกแล้วก็ โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์วันนี้มีโอกาสแล้วก็บางคนจะเข้ามาเพราะว่าแค่เรื่องเซ็กไม่ได้จริงจังเท่าไหร่นัก คนคุยอาจจะขอเป็นแฟนกันเพราะ เหงาเพราะอยากมี เรื่องเซ็กบางคนจะตกลงคบกันแค่เขาเรียกว่า friend with benefit ก็คือคบกันเพื่อเซ็กอาจจะตกลงกันแค่นี้เท่านั้นแต่ความสัมพันธ์จะไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ ให้ระวังด้วยการอาจจะมีการยืมเงินนะคะ คนมีคู่นะจะมีคนเข้ามาจีบคุณหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายเข้าไปจีบคนอื่นเพราะว่า ความความสัมพันธ์เรื่องเซ็กในครอบครัวของคุณอาจจะไม่ดี อาจจะโหยหาจากคนนอกเพราะว่าคนที่คบกันอยู่ไม่ค่อยปฏิบัติกิจเท่าไหร่นะคะทำให้ มองหาจากคนนอกนะคะให้ระวัง ปัญหาตรงนี้ดีๆด้วย แล้วก็ ระวังหงุดหงิดอารมณ์เสียทะเลาะกันด้วยนะคะส่วนคนเลิกกันอาจจะติดต่อกลับมา ขอคืนดีแต่อาจจะไม่ได้คืนดีกันนะอาจจะแบบทะเลาะกัน คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์เดินทางไกล มีโอกาส พบเจอแต่ว่า อาจจะไปกันไม่ได้เพราะว่า คนที่พบเจอนั้นยังไม่ลืมแฟนเก่าหรือแม้แต่ตัวคุณเองไม่ลืมแฟนเก่าหรือแม้แต่คุณมีปัญหาหรือเขามีปัญหาการเงินจะทำให้คบกันไม่ได้แค่คุยกันไป ตรวจสอบให้ดีนะคะ คนคุยคนคุยคุยกันมานานแล้วอาจจะตกลงคบกันนะคะแต่อย่าลืมเช็คว่า เขาพร้อมไหม เขามีปัญหาการเงินมากไหมรายจ่ายเยอะมากไหมถ้าคบกันไปคุณจะคุณจะต้องเข้าไปแบกไหม นะคะมีปัญหา จะ คบกันได้ไหมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะให้ระวัง ส่วนคนมีคู่นะคะอาจจะเดินทางไกลคุยกันเรื่องซื้อรถถ้าถ้าเป็นเรื่องของซื้อรถ ให้ระวังค่าใช้จ่าย ระยะยาวมีปัญหาแน่นอน เพราะนั้นก็คือไม่ควรจะซื้อถ้าไม่มีเงินสำรอง นะคะ อาจจะไปทำให้ทะเลาะกันในอนาคตนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย คบกันมานานมันจืดชืดจนทำให้ มีโอกาส มีคนอื่นนะคะคนเลิกกันมีโอกาสคืนดีแต่คืนดีกันแล้วก็ทำให้ทุกข์เหมือนเดิม นะคะอาจจะไม่ไม่ลืมปัญหาไม่ลืมไม่ลืม ความทุกข์ก็ทำให้คบกันไปแบบเจ็บๆอ่ะ คนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์ คนโสดจะรักใครชอบใครใช้สติ สับสนวุ่นวายมากว่าฉันจะมีแฟนดีหรือว่าฉันโสดดีอารมณ์ที่อยู่คนเดียวได้ก็จะแบบเอ้ยฉันอยู่คนเดียวได้โสดชิวๆอารมณ์ที่แบบรู้สึกเหงาๆก็อยากมีแฟนก็แบบว่าโอ๊ยอยากมากนะคะอารมณ์ประมาณนี้เลยระวังดวงยังต้อง เช็คด้วยว่าคนที่เข้ามามีแฟนแล้วหรือยังมีแนวโน้มว่าจะมีให้เช็คคนคุยคนคุย ก็คือคุยกันมาสักพักนั้นก็จะรู้สึกนี่แหละ จะเป็นแฟนดีไม่เป็นแฟนดีไปต่อได้ไหมเอ๊ะเขามีคนอื่นไหมระแวงถ้าระแวงเช็คให้แน่นอนนะคะ คนมีคู่ คุณก็ ก็แอบระแวงว่า แฟนมีคนอื่นไหม นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ค่อยใส่ใจแล้วหรือเปล่าแอบมีใครไหมอารมณ์ประมาณนี้หรือบางคนที่มีปัญหาการเงินก็จะทะเลาะกันนึกว่ามัน มันใช้จ่ายเยอะมันเหมือนกับว่าฉันจะคบกันต่อไหมหรือแม้แต่ นิสัยไปกันไม่ได้ก็ทำให้เครียดนะคะส่วนคนเลิกกันคิดกันแล้วก็ยังไม่คืนดีเพราะรู้สึกว่ายังมีปัญหาอย่าลืมกดติดตามช่องพี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะไว้มาดูดวงวันอื่นต่อไปขอบคุณค่ะ